ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณ เป็นต้นไม้ประจำชาติไทย จัดเป็นต้นไม้ขนาดกลาง สูงประมาณ 10-20 เมตร ออกดอกเป็นช่อสีเหลืองอร่าม แต่ละช่อยาวประมาณ 20-40 เซนติเมตร โดยกลีบดอกจะเป็นสีเหลือง 5 กลีบ มีผลยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตร มีกลิ่นฉุน และมีเมล็ดที่เป็นพิษ เปลือกมีสีครีมถึงน้ำตาลอ่อน ผิวเรียบหรือแตกเล็กน้อย ใบรูปไข่ถึงขอบขนานปลายแหลมโทนคู่